ค่ะ
ทีนี้คนต่อมาที่เราอยากพูดถึงนะครับ
คือใครคะ
เราก็ต้องพูดถึงไอ้อะไรสิริโชคป่ะ นะฮะ
ค่ะ
สิริโชคนะ
เขาทำไมคะท่าน
สิริโชค สิริโชค นะครับกรณีสิริโชคนะครับ ว่า เขาเรียกอะไรล่ะไอ้สมุนนะสมุนของ
ค่ะ
เต็นใช่ไหมสมุนของเต็นคือนายสอนชัยศรีดีเนี่ยจ่ายักษ์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อดีต นะครับทหารพรานปักธงชัยคนสนิทของจตุพร
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราเรียกกันว่า นะฮะอมาตย์ตู่ป่ะ
ค่ะมาค่ะมา
ใช่ไหมอมาตย์ตู่ นะอมาตย์ตู่นะ หรืออมาตย์เต็นนะ
ค่ะ
อมาตย์เต็นนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยนะฮะ ถูกจับ
ค่ะ
แต่ถูกจับขณะที่ มีอุบัติเหตุถูกไหมฮะใช่ไหมฮะมีอุบัติเหตุนะครับมีอุบัติเหตุแต่คราวนี้ก็หมายความว่า
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไอ้จ่ายักษ์เนี่ยนะ จ่ายักษ์เนี่ยนะครับหรือนายสอนชัยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือหนึ่งใน ผู้ร้ายมือปืนที่เข้าไปสังหาร
ค่ะ
กำนันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มือสังหาร
อบตหรือเปล่าคะ
กำนันแดงใช่ไหมกำนันแดงกำนันแดงนะครับ
กำนันค่ะ อืม
กำนันแดงนะฮะกำนันแดง
อันนี้คือตามข่าว
คือนายบุญจริงพินิจ นะครับ
ค่ะกำนันแดง
กำนันแดงที่จันทบุรี
อืม
นะครับ ตอนนี้ถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ ไอ้จ่ายักษ์เนี่ยนะ
ค่ะ
มือปืนเนี่ยนะครับทีนี้มือปืนคนนี้ สิ่งที่มันกำไว้เนี่ยก็คือว่าหนึ่งมันเป็น มือปืนรับจ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ เป็นบอดี้การ์ด
มีการ มีเป็นบริการแล้วก็ CNN เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ CNN ของอเมริกันเนี่ยนะครับได้ถ่ายภาพ
ค่ะสำนักข่าวค่ะ
ไอ้จ่ายักษ์เนี่ยนะหรือไอ้เจ้าสอนชัยเนี่ยนะครับถือปืน
ค่ะ
M16 เลย
อืม
ในช่วง พฤษภาหฤโหด
อ๋อ
2553นะ 2553 นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถามว่า ทำไม
ประเด็นข้อสังเกต
DSI นะครับ
อืม
มันถึงได้บอกว่าไอ้โม่งไอ้ดำอะไรไม่มีหรอกนะแต่นี่มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช่
ถูกไหมครับ
เจอเนี่ยตัวเป็นๆเลย
ตัวเป็นๆเลยนะเนี่ยมันเป็นกรรมที่กำลังเป็นมือปืน
ค่ะ เป็นมือปืนด้วยนะ ค่ะ
กรรมมันกำลังตามสนองเพราะว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันฆ่าใครไปไม่รู้นะแต่คราวนี้
อืม
มันไปฆ่ากำนันใช่ไหม ฆ่ากำนันแดง
กำลังแดงแดง
แล้วตัวเองก็ ขับรถ มีอุบัติเหตุ
ค่ะ
บาดเจ็บ
ใช่
ตอนนี้เอง จะต้องได้รับกรรมสองอย่าง
อืม
คือกรรมทั้งกายภาพที่ตัวเองได้รับการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องโดน
คดี
คดี
ค่ะ
นะฮะทีนี้คดีเนี่ยถ้าบาดเจ็บด้วยแล้วต้องคดีด้วยถามว่ามันจะทุกข์ทรมานไหม ก็ต้องทุกข์ทรมานนะต้องทุกข์ทรมาน
อืมยิ่งต้องทุกข์นะคะ ไปติดคุกแล้วก็ไปเจ็บอยู่ในนั้น
นะครับ ต้องทุกข์ทรมานนะ
ค่ะ
เหมือนกับกำนันเป๊าะเหมือนกันเห็นไหมกำนันเป๊าะก็ต้องกำนันเป๊าะก็
ยังไงอะคะ
ต้องคดีฆ่าคนตายนะว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
จ้างวาน ฆ่าคนตายกำนันประยูรใช่ไหมซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองท้องถิ่น
อืมอืม ค่ะ
แต่ในสุดแล้วตัวเองก็ต้อง หลบหนีก็ทนทุกข์ทรมานกับโรคประจำตัวและในสุดก็ต้องโดนจับได้
ค่ะ
เมื่อจับได้ขณะที่มารักษาตัวเนี่ยนะครับไอ้ กรรมที่ตัวเองมีเนี่ยทั้งคนที่เคยเป็น อะไรล่ะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะ
ค่ะ
เป็นขาใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ
ผู้มีอิทธิพลมีอำนาจ ค่ะ
แต่ต้องมาโดนรวบตัวต้องมาอยู่ในที่ที่ตัวเองหมดอิสรภาพ
ค่ะ
แล้วก็ยังถูก
แล้วยังป่วยด้วย
โรคร้ายนะโรคร้ายรุมเร้าอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะมันเป็นกรรมอย่าง แน่นอนนะครับ
กรรมตามทัน
มันเห็นแน่นะครับว่าทีนี้อยากจะบอกว่า
ค่ะ
อย่างไอ้จ่ายักษ์เนี่ยมันเป็นข้อพิสูจน์ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะต้องออกมาเป็นข้อพิสูจน์อย่างแท้จริงว่า
ค่ะ ว่า
ไอ้กองกำลังติดอาวุธเนี่ยนะ กองกำลังติดอาวุธเนี่ยที่เป็นหนึ่งในแก้วสามประการของระบอบทักษิณเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมีผู้นำก็คือตัวทักษิณเองเนี่ย
อืม
นะครับ มีจริง
ที่เคยปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่มี
มีจริงไม่มี DSI โดยทาริศเนี่ย
ค่ะ
เป็นอะไรล่ะเป็น
คนที่ออกมายืนยันเลย
คนที่ออกมายิง บอกว่าไม่มีปรากฏตัวตน
ค่ะ
หาพิสูจน์ไม่ได้ไม่มีตัวตนจริง
อืม ค่ะ
ยังหาคนร้ายไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
มันชัดเจนแล้วไอ้ในสุดแล้วไอ้จายักษ์คนเนี้ยในสุดแล้วมันก็ต้องคายออก
จ่ายักษ์ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าจะสอบสวนกันตรงๆแล้วทีนี้ ถ้า ภาคตำรวจไม่สอบสวนกันอย่างตรงๆนะผมคิดว่าภาคประชาชนเนี่ย นะครับซึ่งก็มีในตำรวจ ครับ ผู้สื่อข่าว อาชญากรรมที่มีความสามารถในการสอบสวนเยี่ยงกับ ตำรวจทำการสอบสวนโยง
ค่ะ
ลักษณะต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่าไอ้จ่ายักษ์เนี่ยมันโยงอยู่กับใครบ้าง
อืมค่ะ
นะครับเพื่อโยงไปหา คนที่
ต้น ตัวต้นเลย
ตัวต้นเรื่องนะครับว่าสั่งทำร้ายทหารทำร้ายประชาชน
ค่ะ
ทำร้ายผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นทำร้ายผู้สื่อข่าวอิตาลีนะครับซึ่ง อธิบดี DSI เนี่ยทาริศเนี่ยมาบอกว่าไม่มีนะยังหาคนร้ายไม่ได้นะครับคิดว่าในอนาคตเราคงจะภาพมันคงจะกระจ่างขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงว่า ถ้ามันกระจ่างขึ้นแล้วเนี่ยนะครับไอ้91ศพซึ่งทางฝ่ายคนเสื้อแดงเนี่ยมาปรักปรำทหารในกองทัพเนี่ยนะครับหาว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย
ค่ะ เป็นผู้ลงมือเนี่ยแหละ
โดยเฉพาะยิ่งเลยตัวทักษิณเองเลย
ค่ะ
ก็ปรักปรำ อดีตนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าเป็นคนสั่งให้ทหารฆ่าประชาชนนะครับทักษิณไม่เคยพูดถึงไอ้จ่ายักษ์คนนี้เลย
ค่ะ
ไม่เคยพูดหรือว่า
กองกำลังเสื้อดำเสื้ออะไรของเขาค่ะ
กองกำลังติดอาวุธ ครับครับ แล้วก็พยายามที่จะมาโยงใยกับว่าไอ้เนี่ยไอ้กลุ่ม กาด ติดอาวุธเนี่ยนะครับที่พูดง่ายว่าแม้กระทั่งตำรวจไปจับมันเนี่ยนะไอ้จตุพรยัง
ค่ะ
ไปเป็นอะไรนะเป็นคนไปประกันนะฮะ
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในสุดแล้วเนี่ยเรื่องราวความชั่วร้ายเกี่ยวกับ การว่าจ้างมือปืนให้มาทำร้ายทหารและประชาชนมันก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ย อธิบดี DSI จะว่ายังไงกับสังคมถูกไหมครับ
อาจารย์ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาจะเจ็บป่วยมากมายหนักหนาจนเสียชีวิตในคุกอีก แล้วก็ไม่สามารถสืบคดีอะไรกันได้
ก็อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าในสุดแล้วเนี่ยไอ้จ่ายักษ์ก็อาจจะถูกฆ่าตัดตอน
อืม
ถูกฆ่าปิดปากในคุกนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยนะณวันนี้เนี่ยถ้า
ค่ะ
มันยังมีจิตสำนึกมันก็คงจะต้องรีบ
พูดความจริงออกมาซะ
สารภาพนะฮะสารภาพออกมานะครับเพื่อจะได้ บาปมันจะได้ลดลงไปบ้างนะครับไปบ้างนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึง คนที่กำลังรับกรรม
กรรมตามสนอง
กำลังสนองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คืออะไรจตุพรใช่ไหม
ใช่ใช่
จตุพรที่ประชาชน
เจ็บป่วยเหมือนกัน
เรียก ว่าคังคก
คังคกคังคกค่ะ
คังคก และคังคกตู่คังคกนะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยกำลังป่วยนะกำลังป่วยเพราะว่ามี ทราบว่าประสบอุบัติเหตุใช่ไหมฮะประสบอุบัติเหตุรถยนต์
ค่ะใช่ ค่ะ
ขณะที่ไป ขึ้นปราศัยหรือไงใช่ไหมฮะ
ค่ะไปภารกิจของเขา
แล้วก็ ไปภารกิจ
อืม
เกี่ยวกับการไปปราศัยบนเวทีจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เกิด
ค่ะ
อุบัติเหตุทาง
รถยนต์
รถยนต์ หมอนรองกระดูกที่คอหรือไงเนี่ยนะครับมันแตกหรือมันหักหรือว่ามันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยยุบหรืออะไรเนี่ยจนกระทั่งตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
กำลังไล่รัดทุกข์ทรมานมากนะครับ
ค่ะก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเพราะว่าถ้าเป็นกระดูกต้นคอเนี่ย มันก็ยากนะผมก็ไม่อยากจะ อะไรล่ะสาปแช่ง
ค่ะ
ทับถมนะแต่ว่ามันอีกอ่ะมันก็เป็น
เรื่องของกรรม
ผลกรรมนะที่ตามสนองว่าหนึ่งเลวร้ายที่สุดก็คือเป็นอัมพาตตลอดชีวิต
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าจะทำการผ่าตัดด้วยหมอ ที่เป็นศัลยกรรมแพทย์ที่มีความสามารถเนี่ยหมอก็ต้องบอกหรอก 50-50 ก็คือไม่แน่ว่าจะหายดีหรือเปล่านะครับแต่ถ้ากรรมมันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ ค่ะ ถ้าดูจากพฤติกรรมเก่าๆที่ทำเอาไว้ว่าไม่ได้ทำกรรมดีสักเท่าไหร่
ไอ้คนที่ ครับครับ ครับ ครับตรงเนี้ยตั้งแต่เผาบ้านเผาเมืองเนี่ยนะเผาบ้านเผาเมืองหรือรับรู้ ในสิ่งที่ ชั่วร้ายเช่นรับรู้ว่าจะมีการมายิง เอาจรวดนะครับ
อืมค่ะ
ยิง
กลุ่ม
วัดพระแก้ว
ค่ะ
นะจำได้ไหมฮะในช่วงนั้นก็มีข่าว
ใช่
นะครับ เนี่ยมันต้องรับรู้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นแก
อืม
นที่ เสแดงเนี่ยไม่สามารถจะชิงตำแหน่งนี้ได้
ค่ะ
นะเสแดงบินไปดูไบในช่วง มีนาเมษา 2553 เพื่อที่จะ
ค่ะ
ประกาศตัวว่าขอเป็นหัวหน้าคนเสื้อแดง
ขอ
ทำการปฏิวัติประชาชนโค่นอำนาจ
ค่ะ
นาย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับแต่ทักษิณบอกไม่ได้ นะให้แกนนำเป็นจตุพร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เสแดงก็ผิดหวังกลับมานะครับ แล้วก็ในสุดแล้วกรรมตามสนอง
ค่ะ
ถูกไหมกรรมตามสนองเพราะว่าก็เสียชีวิตไปเพราะว่า
ก็เสียชีวิตไป อืม
มันบอกว่าเป็นเรื่องของกรรมจริงๆไม่ใช่ว่าไอ้คือ
ทับถมซ้ำเติม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ว่ามาบอกว่าก็มันฆ่าทหารเนี่ย
ค่ะ
นะมีส่วนฆ่าทหารมีส่วนที่ทำร้าย
ประชาชน
ประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มเสื้อเหลืองพันธมิตรเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็มาซุ่มยิง จรวด
RPG
M79 นะครับหลายต่อหลายนัด
อืมอืม ค่ะ
นะมีคนบาดเจ็บมีคนล้มตายนะมันก็ไปได้ อะไรล่ะความดีความชอบจากทักษิณใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้เงินได้ทอง
ไปได้ตอบแทน
นะครับ แต่ในสุดแล้วเนี่ยหลังจากเหตุการณ์วันที่10 เมษายนเนี่ยนะครับ แน่นอนผมก็บอกแล้วบอกว่า ผมก็พูด ในวงของผมนะฮะบอกว่ามันไม่น่าจะอยู่นานนะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน สร้างกรรมชั่วไว้เยอะโดยเฉพาะกรรมชั่วที่เบียดเบียนคนอื่น
อืม ค่ะ
ด้วย โทสะจริตโมหะจริตนะครับโลภะจริตทั้งสามอันและเบียดเบียน ด้วย อะไรล่ะ ด้วยกายภาพเลยนะครับ
ค่ะ ทำร้าย
ทำร้ายนะครับ
ค่ะ
ให้คนอื่นได้รับ
อืมพูดจาใส่ความด้วย
บาดเจ็บ ครับเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นในสุดแล้วเนี่ยกรรมมันก็ตามทัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เห็นภาพนะผมคิดว่าท่านผู้ชมก็คงเห็นภาพว่าเรื่องกรรมมันมีจริงนะครับเราคงจะได้เห็นและได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับกรรมที่ตามสนอง
ค่ะ
คนที่ไม่ดีต่อประเทศชาติประเทศชาติมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไร แม้กระทั่งสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ค่ะ
ท่านยังบอกเลยบอกว่า
รัชกาลที่สี่
รัชกาลที่ 4ท่านยังบอกว่า ประเทศเนี้ย ประเทศไทยเราเนี่ยมีเทวดาคุ้มครอง
ค่ะ
คือพระสยามเทวาธิราช
อืมเราอยู่ใกล้ๆกับองค์ท่านด้วยนะคะ
ท่านพระราชทานให้ ครับใช่ครับ นะครับท่านบอกว่าเทวดาองค์เนี้ย ซึ่งท่าน พระราชทานนามว่าพระสยามเทวาธิราชนะครับแล้วท่านก็เป็นเทวดานะเป็นเทวดานะวันนี้ถามว่า
ค่ะ
อะไรทำให้ประเทศเราเนี่ย ได้รอดพ้นจาก เขาเรียกอะไรภัยพิบัติ
ค่ะ
หรือว่ามีภัยก็ หนักเป็นเบานะครับมาหลายๆครั้ง นะแม้กระทั่งรัชกาลที่5เองก็เคย มี พระราช ปรารภว่า
ค่ะ
ถ้า ประเทศเราเนี่ย ประเทศไทยต้องสูญสิ้นไปท่านก็คงจะต้องสิ้นพระชนม์ด้วยนะครับในรศ. 112ขณะที่ ฝรั่งเศสอังกฤษ นะก็พยายามที่จะฮุบประเทศเราอะนะ แต่ด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ ของ
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราชเนี่ยเราก็รอดพ้นจากการที่ ไม่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งนะครับถ้าเราเป็นเมืองขึ้นฝรั่งในตอนนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
อังกฤษสมมติว่าเราเป็นเมืองขึ้นอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
ครับเราก็จะเป็น ประเทศราชชั้นสาม
หมายความว่ายังไงคะอาจารย์
ก็ประเทศราชชั้นสามเป็นงี้ว่า อังกฤษเนี่ย เข้ามาปกครอง อนุทวีป ก็คืออินเดียปากีสถานในขณะนั้น ให้ถือว่าอินเดียปากีสถานนั้นน่ะเป็นประเทศราชชั้นหนึ่ง ครับ
อืม
แต่ เมื่ออังกฤษได้พม่า
ค่ะ
นะครับ ได้พม่า แล้วก็ได้ประเทศ ในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ พวกนี้เป็นประเทศราชชั้นสองก็คือยึดถือเอาอินเดียเนี่ย
อืม
เป็นศูนย์กลางของการปกครองอาณานิคม
เหมือนก็ต้องไปฟังอินเดียอีกทีหนึ่ง
ครับก็คือ ข้าหลวงเนี่ยนะครับก็จะส่งไปจากอินเดีย
อ๋อมาปกครอง
นะฮะครับมาปกครองประเทศที่เป็นประเทศราชชั้นสอง
ชั้นสอง
นะครับแต่นี้ พม่าเนี่ยนะครับก็อยู่ในฐานะเป็นประเทศราชชั้นสอง
ค่ะ ชั้นสอง
สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าประเทศไทยเนี่ย ตกเป็นเมืองขึ้นอังกฤษ นะ
อืม
อังกฤษก็จะให้พม่าเนี่ยมาดูแลไทย
มาดูแลเราอืม
นะครับเราก็จะตกเป็นประเทศราชชั้นสาม
ค่ะ
ซึ่งถือ